สวัสดีครับ ผมเซลเอก BYD Satco Beyond อ่างทองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ BYD SEALION7 นะครับโฉมใหม่ล่าสุดของปี 2024 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็จะมีพรีเมียมกับ Performance นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แตกต่างจาก Seal ตัวธรรมดายังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็ยังเป็นเหมือนรุ่นของ BYD ตั้งแต่ตัว Dolphin จนถึงตัว SEALION7 ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแบบตำแหน่งปุ่มอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มีหน้าจอตัวนี้นะครับ จะฝังอยู่ในใต้คอนโซลแบบนี้นะครับ ก็หน้าจอนะครับ ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แต่ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ก็จะหน้าตาจะเปลี่ยนไปจาก Seal นะครับผม ต้องมาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ชาร์จ wireless นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น max 50 วัตต์เลยนะครับ มากกว่ารุ่นน้องๆนะครับ รุ่นน้องๆก็จะเป็น 15 วัตต์ แต่ตัวนี้มาเต็ม 50 วัตต์นะครับ ชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็จะมีเป่าลมระบายความร้อนให้นะครับฝั่งนี้นะครับไม่ได้ชาร์จนะครับ ชาร์จได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับส่วนพวกเกียร์นะครับ การใช้ฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมนะครับผมครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเมื่อยล้านะครับ อยู่ตรงเสาหน้านะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับจะจับที่บริเวณดวงตาเรานะครับ ถ้าเราเกิดมีอาการนะครับ ง่วงนะครับ ตาปือๆเนี่ยครับ ก็จะมีการสั่นเตือนที่พวงมาลัยให้เราจอดพักนะครับ เข้าน้ำนะครับ ล้างหน้าล้างตานะครับ ดื่มกาแฟนะครับผม มือจับเปิดประตูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ซ่อนไว้สวยเลยครับ เข้ากับตัวรถ ส่วนเบาะคู่หน้านะครับ ก็ยังเป็นเบาะแอร์นะครับ เบาะเย็นระบายอากาศเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีนะครับสามารถ memory เบาะได้2ความจำนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเอนนะครับ อันนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้ปรับโค้งนูนที่หลังนะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัว ยืดเบาะนะครับ ให้เราบางทีเรา มารับตรงสรีระตรงโคนขานะครับ ตรงน่องนะครับ ให้เราขับรถไม่เมื่อยนะครับ ทางไกลนะครับ เพิ่มมานะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนฝั่งคนนั่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น กระจกแบบ private นะครับ เป็น ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับผมข้างหน้าจะใสนะข้างหลังก็จะดำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ อย่างนี้นะครับ มองนี้มันจะดูไม่ค่อยมืดแต่อยู่ข้างนอกดูมืดนะครับ แล้วก็ที่วางแขนนะครับ ตรงนี้นะครับ วางของได้นะครับ ปิดได้ตรงนี้นะครับ วางแก้วได้นะครับ ตรงกลางนะครับ คอนโซลใต้นี้นะครับ กดหนึ่งทีนะครับ เป็นที่ชาร์จ Type C นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ห้องโดยสารนะครับกว้างกว่า SEALION7นะครับ แล้วก็ ส่วนซันรูฟนี้เตี้ยกว่านะครับ ต่างกันแค่ ตรงนี้นะครับผม ส่วนมอเตอร์นะครับกำลังม้านะครับ แล้วก็ความจุแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้วันหลังครับ ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่รับชมในวันนี้ครับ